เปลวไฟเจ้าสาวร่ำไห้กลางงานแต่งแต่ทันใดนั้นมหาเศรษฐีกลับก้าวเข้ามา คำพูดประโยคเดียวของเขาทำให้ทั้งงานต้องหยุดนิ่งและความจริงที่ซ่อนเร้นทั้งหมดก็ค่อยๆถูกเปิดเผยเปลวไฟ เจ้าสาวยืนอยู่ท่ามกลางแสงไฟระยิบระยับในงานแต่ง เสียงดนตรีอ่อนหวานคลอเคล้าในอากาศ แต่ดวงตาของเธอกลับเต็มไปด้วยหยดน้ำตา แขกทุกคนหันมองด้วยความสงสัยและความเงียบงันก็ปกคลุมทั้งงาน กลิ่นดอกกุหลาบจากซุ้มประดับลอยเข้ามาแตะปลายจมูกเธอ แต่แทนที่จะรู้สึกชื่นใจกลับทำให้หัวใจบีบแน่น มือที่สั่นไหวของเธอกำช่อดอกไม้แน่นขึ้น เสียงกระซิบของแขกเริ่มดังขึ้นเป็นระลอก เธอหันไปมองเจ้าบ่าวที่ยืนอยู่เคียงข้าง สายตาของเขาเต็มไปด้วยความกังวลแต่ไร้ความอบอุ่นที่เธอเฝ้ารอ ทันใดนั้นประตูบานใหญ่ของห้องจัดเลี้ยงถูกผลักเปิดออก เสียงก้องสะท้อนดังกังวานไปทั่ว ทุกสายตาหันไปมองพร้อมกัน ชายร่างสูงในชุดสูทสีดำก้าวเข้ามา ประกายแสงไฟสะท้อนบนรองเท้าหนังของเขา ผู้คนเริ่มซุบซิบกันด้วยความตกตะลึง ใบหน้าของเขาคือมหาเศรษฐีผู้มีชื่อเสียง แววตาคมกริบของเขามุ่งตรงมาที่เจ้าสาว เสียงฝีเท้าของเขาหนักแน่นในทุกย่างก้าว หัวใจเจ้าสาวเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา เธอกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก แขกบางคนถึงกับยกมือปิดปากด้วยความตกใจ จนเมื่อเขาหยุดยืนตรงหน้าเธอ สายตาของทั้งคู่ประสานกันในความเงียบงัน แล้วเสียงของเขาดังขึ้นชัดเจนและมั่นคง ผมจะแต่งงานกับคุณ เสียงนั้นก้องสะท้อนราวกับฟ้าผ่าใส่กลางห้องจัดงาน บรรยากาศทั้งงานหยุดนิ่งราวกับเวลาไม่ขยับ เจ้าสาวยืนนิ่งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เธอรู้สึกถึงหยดน้ำตาที่ไหลอุ่นรินบนแก้ม มือที่กำดอกไม้ไว้สั่นแรงยิ่งขึ้น เสียงหัวใจดังก้องในโสตประสาท ราวกับโลกทั้งใบเหลือเพียงเธอกับเขา แขกหลายคนเริ่มลุกขึ้นยืนด้วยความสับสน เสียงเก้าอี้เสียดสีกับพื้นดังครืดคราด กล้องถ่ายรูปของนักข่าวช่างภาพวูบวาบไม่หยุด เจ้าบ่าวยืนนิ่งใบหน้าแดงก่ำด้วยโกรธและอับอาย ริมฝีปากเขาสั่นแต่ไร้เสียงใดเล็ดลอดออกมา เจ้าสาวหายใจติดขัดราวกับอากาศรอบตัวบางเบาลง เสียงในอกดังโครมครามจนเธอแทบไม่ได้ยินสิ่งอื่น กลิ่นหอมแรงของน้ำหอมผู้ชายลอยมาแตะ มันคือกลิ่นที่เต็มไปด้วยอำนาจและความมั่นใจ แววตาของมหาเศรษฐีไม่ยอมละจากเธอ แขนแข็งแรงของเขายื่นออกมาราวกับกำลังเชื้อเชิญ เธอสั่นสะท้านไปทั้งร่าง ทุกคนจ้องมองเธอรอคำตอบในความเงียบอันกดดัน เสียงหัวเราะบางเบาแทรกมาจากมุมห้อง มันคือเสียงที่ทำให้บรรยากาศยิ่งอึดอัด หัวใจเธอกำลังจะระเบิด เธอหลับตาลงเพียงเสี้ยววินาที แล้วเปิดออกมาเจอสายตาคมกริบที่ยังคงแน่วแน่ตรงหน้า ริมฝีปากของเธอสั่นไหวแต่ไร้ถ้อยคำใดเล็ดลอด แขกบางคนเริ่มเอื้อมมือมากระซิบถามคนข้างๆด้วยสีหน้าตกใจ เสียงพูดคุยประสานกันเป็นกระแสคลื่นเบาๆที่ถาโถมไปทั่วทั้งห้อง ไฟระยิบระยับบนเพดานสะท้อนกับน้ำตาที่คลออยู่ในดวงตาของเธอ ทุกสิ่งรอบกายดูพร่ามัวราวกับเวลาถูกบิดเบือน มือของเจ้าบ่าวกำแน่นราวกับจะระเบิดความโกรธออกมา เขาก้าวขึ้นมาข้างหน้าแววตาเต็มไปด้วยไฟโทสะ นี่คุณคิดว่ากำลังทำอะไรอยู่เสียงของเขาสั่นแต่ดังพอจะสะท้อนก้องไปทั่ว มหาเศรษฐียังคงยืนอย่างมั่นคงใบหน้าไม่แสดงความหวั่นไหว เพียงแค่หันสายตามองเจ้าบ่าวแรงกดดันก็หนักหน่วงจนอีกฝ่ายถอยหลังครึ่งก้าว เจ้าสาวรู้สึกเหมือนถูกกดให้อยู่ระหว่างแรงถาโถมของคนทั้งสอง เธอหอบหายใจสั้นๆราวกับร่างกายไม่อาจรับไหว กลิ่นเทียนหอมจากโต๊ะพิธีลอยปะปนกับกลิ่นกุหลาบจนเวียนหัว แสงแฟลชจากกล้องยังคงแวบวาบไม่หยุด แขกบางคนเริ่มหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายทอดสด ความอับอายและความกลัวพุ่งทะลักเข้ามาในหัวใจของเธอ เสียงหัวใจเต้นดังโครมครามกลบทุกเสียงรอบข้าง มหาเศรษฐีขยับเข้ามาใกล้อีกก้าว เงาของเขาทาบทับบนร่างเล็กที่สั่นเทา คุณไม่จำเป็นต้องทนอีกต่อไปน้ำเสียงทุ้มต่ำของเขาดังชัดเจน สายตาของผู้คนจับจ้องมาที่เธอในวินาทีนั้น เจ้าบ่าวพุ่งเข้ามาจับข้อมือของเจ้าสาวไว้แน่น แรงกดทำให้เธอเจ็บจนแทบร้องออกมา มหาเศรษฐีเหยียดมือเข้ามาเช่นกันสายตาแข็งกร้าว แขกหลายคนถึงกับกรีดร้องออกมาเมื่อบรรยากาศเริ่มรุนแรง เสียงแก้วไวน์ที่ตกลงบนพื้นแตกดังสนั่น กลิ่นเหล้าหอมแรงลอยขึ้นปะปนกับกลิ่นดอกไม้ ราวกับงานแต่งกำลังแปรเปลี่ยนเป็นฉากแห่งความสับสนและความลึกลับ เจ้าสาวตัวแข็งชาหัวใจสั่นระรัว เธอรู้ว่าเพียงคำพูดหรือการกระทำเพียงครั้งเดียว อาจเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล เสียงตะโกนของแขกบางคนเริ่มดังขึ้นหยุดเดี๋ยวนี้ แต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้ทั้งห้องถูกปกคลุมด้วยแรงกดดันที่มองไม่เห็น แสงไฟจากโคมระย้าส่องลงมาเหมือนแสงสปอตไลท์จับจ้องอยู่บนร่างเจ้าสาวคนเดียว เธอสั่นสะท้านราวกับถูกเปลือยเปล่าท่ามกลางสายตานับร้อยคู่ ข้อมือที่ถูกเจ้าบ่าวบีบไว้เจ็บจนชา เธอพยายามดึงออกแต่แรงของเขาหนักแน่นราวกับโซ่ตรวน มหาเศรษฐีก้าวเข้ามาใกล้อีกครั้งเสียงรองเท้าหนังกระทบพื้นห้องดังก้อง แววตาของเขาเต็มไปด้วยความเด็ดขาดไม่มีความลังเลแม้แต่น้อย ปล่อยเธอน้ำเสียงเรียบเย็นแต่แฝงด้วยอำนาจจนทุกคนเงียบกริบ เจ้าบ่าวกัดฟันแน่นดวงตาแดงก่ำด้วยความแค้น เธอคือเจ้าสาวของฉันวันนี้คือวันของเรา เสียงสั่นเครือของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวปนโกรธ แต่เจ้าสาวกลับรับรู้ถึงความกลวงเปล่าในคำพูดนั้น น้ำตาไหลรินอุ่นรดลงบนแก้มเธอสบตากับมหาเศรษฐี หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบแตกสลายแต่กลับสัมผัสถึงแรงดึงดูดแปลกประหลาด สายตาคมคู่นั้นเหมือนจะฉุดรั้งเธอออกจากพันธนาการ แขกบางคนเริ่มยกมือถือขึ้นบันทึกภาพบางคนเอามือปิดปากไม่กล้าส่งเสียง ความเงียบปกคลุมห้องอีกครั้งราวกับทุกคนรอวินาทีที่เธอจะตัดสินใจ กลิ่นกุหลาบที่เคยหอมหวานบัดนี้ชวนอึดอัดจนหายใจลำบาก ไฟระยิบระยับเหมือนหมุนวนรอบตัว โลกทั้งใบเหมือนเหลือเพียงวงล้อมของเธอเจ้าบ่าวและมหาเศรษฐี มือทั้งสองฝ่ายยังคงยื่นเข้าหาเธอ แรงบีบจากข้อมือเจ้าบ่าวและแรงเชื้อเชิญอันมั่นคงจากมหาเศรษฐี มันคือทางเลือกที่ฉีกหัวใจออกเป็นเสี่ยงเสี่ยง เสียงในหัวเธอดังก้องอย่างไร้ทิศทาง เธอหอบหายใจแรงขึ้นรู้สึกเหมือนอากาศกำลังถูกบีบออกจากปอด จังหวะดนตรีที่ควรจะหวานซึ่งกลับกลายเป็นเสียงกดดันบีบรัด ทุกการเต้นของหัวใจเป็นเหมือนระฆังที่ดังสะท้อนก้อง แขกหลายคนเริ่มขยับตัวเข้ามาใกล้แต่กลับหยุดลงเมื่อเจอสายตาคมกร้าวของมหาเศรษฐี เวลาเหมือนหยุดนิ่งอีกครั้ง ราวกับทั้งห้องรอเพียงเสียงจากริมฝีปากเจ้าสาวที่จะเป็นคำตอบสุดท้าย ริมฝีปากเจ้าสาวสั่นไหวเธอพยายามจะเอ่ยเสียงแต่ลมหายใจขาดห้วงทำให้คำพูดติดอยู่ในลำคอ น้ำตาที่ไหลรินลงมาผสมกับเครื่องสำอางที่เริ่มเลือนทำให้ใบหน้าของเธอดูเปราะบางราวกับแก้วใสที่พร้อมจะแตกร้าวทุกเมื่อ แขกหลายคนจ้องมองด้วยความสงสารบางคนกลับเต็มไปด้วยความตื่นเต้นเหมือนกำลังชมละครที่ไม่มีใครคาดเดาตอนจบได้ แสงแฟลชจากกล้องยังคงแวบวาบไม่หยุดราวกับกำลังจับภาพทุกวินาทีที่ห้ามพลาด มือของเจ้าบ่าวที่บีบแน่นเริ่มสั่นเส้นเลือดบนแขนปูดขึ้นชัดเจน เขากัดฟันจนได้ยินเสียงกรามเสียดกันสายตาเต็มไปด้วยความคลั่งแค้นและสิ้นหวัง เธอเป็นของฉันเสียงเขาแตกพร่าดังก้องไปทั่วห้อง แต่เจ้าสาวกลับรู้สึกเหมือนเสียงนั้นเป็นเพียงโซ่ตรวนที่พันธนาการเธอมานานเกินไป มหาเศรษฐีจ้องมองนิ่งแววตาคมคู่นั้นไม่ไหวเอนแม้แต่น้อย เขาก้าวเข้ามาอีกก้าวเงาร่างสูงใหญ่บดบังเจ้าบ่าวจนแทบมองไม่เห็น เธอสมควรเลือกทางที่หัวใจเรียกร้องน้ำเสียงของเขาทุ้มต่ำชัดเจนและแน่วแน่ คำพูดนั้นเสมือนคมมีดกรีดลึกเข้าไปในหัวใจของเจ้าสาว แขกทั้งงานนิ่งเงียบแม้แต่เสียงดนตรีก็ถูกตัดลงเหลือเพียงเสียงหายใจและหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะ กลิ่นกุหลาบที่เคยหอมหวานบัดนี้กลับฉุนรุนแรงจนเวียนหัว เธอรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่ริมหน้าผาเพียงก้าวเดียวสามารถพาเธอสู่แสงสว่างหรืออาจผลักให้เธอตกลงสู่ความมืดมิดตลอดกาล เจ้าบ่าวสะบัดเสียงออกมาอีกครั้งเขาไม่มีสิทธิ์เธอเป็นภรรยาของฉัน เสียงนั้นสะท้อนก้องแต่กลับไม่หนักแน่นพอที่จะกลบพลังของมหาเศรษฐีได้ เพราะทันทีที่มหาเศรษฐีเหยียดมือออกมาอีกครั้งแขกหลายคนถึงกับกลั้นหายใจ สายตาของเขาเต็มไปด้วยแรงดึงดูดราวกับคำสั่งที่ไม่อาจปฏิเสธ หัวใจเจ้าสาวสั่นระรัวเธอรู้สึกได้ถึงแรงเต้นที่ดังลั่นไปทั่วร่าง ภาพรอบตัวพร่ามัวลงเหลือเพียงมือสองข้างที่รอการเลือก หนึ่งคือพันธนาการที่ผูกมัดด้วยความกลัว อีกหนึ่งคือแรงเชื้อเชิญที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแต่กลับทำให้หัวใจเธอเต้นแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เสียงฝีเท้าของแขกบางคนเริ่มดังขึ้นมีคนพยายามจะเข้ามาแทรกกลาง แต่กลับหยุดลงเมื่อเผชิญกับบรรยากาศที่ตึงเครียดจนหายใจแทบไม่ออก เธอกลืนน้ำลายลงคอความขมปร่าพุ่งขึ้นมาเหมือนกำลังจะสำลัก ริมฝีปากเธอเริ่มขยับอีกครั้ง เสียงเล็กแผ่วสั่นเหมือนจะหลุดออกมาในวินาทีต่อไป และทุกสายตาทั้งงานยังคงจับจ้องรอเพียงคำพูดนั้นที่จะเปลี่ยนชะตาของเธอไปตลอดกาล เสียงในลำคอของเจ้าสาวค่อยๆแทรกออกมาเบาและสั่นเครือ ทุกคนก้มตัวมาข้างหน้าเหมือนร่างทั้งร่างของพวกเขาถูกดึงด้วยแรงลึกลับให้เข้าหาเสียงนั้น แต่ทันใดนั้นเจ้าบ่าวกลับบีบข้อมือเธอแรงขึ้นราวกับจะหยุดถ้อยคำไม่ให้เล็ดลอด เจ้าสาวร้องออกมาเบาๆด้วยความเจ็บปวดเสียงนั้นดังก้องในความเงียบที่ปกคลุมห้อง แขกหลายคนถึงกับสะดุ้งน้ำเสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นเสียงอื้ออึงไม่เป็นจังหวะ มหาเศรษฐีไม่รอช้าเขาขยับมือหนาเข้ามาคว้าข้อมืออีกข้างของเจ้าสาวไว้ แรงสัมผัสนั้นแตกต่างโดยสิ้นเชิงมันไม่ใช่แรงบีบบังคับแต่เป็นแรงยึดที่มั่นคงและมั่นใจ เจ้าสาวตัวสั่นสะท้านเธอรู้สึกเหมือนถูกฉีกออกเป็นสองส่วน เสียงหัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมาจากอก แสงไฟจากโคมระย้าส่องลงบนแก้มที่เปียกชื้นด้วยน้ำตาทำให้ใบหน้าของเธอส่องสว่างท่ามกลางความโกลาหลปล่อยเธอซะเสียงมหาเศรษฐีทุ้มต่ำดังขึ้นอีกครั้งดุดันยิ่งกว่าเดิม เจ้าบ่าวกัดฟันแน่นจนเลือดแทบซึมจากริมฝีปาก ฉันจะไม่มีวันยอมเสียเธอไปเขาตะโกนสุดเสียงเสียงนั้นแตกพร่าจนฟังแทบไม่ออกว่าเป็นคำประกาศรักหรือเสียงกรีดร้องของคนสิ้นหวัง ห้องทั้งห้องแทบสั่นสะเทือนด้วยความกดดันที่แผ่ซ่าน แขกหลายคนรีบถอยหลังบางคนถึงกับสะดุดเก้าอี้ล้มลงไปกับพื้น เสียงแก้ววายแตกอีกครั้งดังแหลมบาดหูจนเจ้าสาวสะดุ้งเฮือก เธอหลับตาน้ำตาไหลพรากรู้สึกเหมือนอากาศรอบกายหนาหนักจนไม่อาจหายใจได้ กลิ่นกุหลาบที่อบอวลเมื่อแรกเข้างานบัดนี้กลับชวนคลื่นไส้เหมือนกลิ่นเลือดสด เธอเปิดตาขึ้นอีกครั้งเจอสายตาคมกริบของมหาเศรษฐีที่ยังคงจ้องมาไม่วางตา ในแววตานั้นไม่มีความลังเลมีเพียงพลังที่ทำให้เธออยากก้าวออกจากกรงที่กักขัง เสียงซุบซิบดังขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นคลื่นที่โถมเข้ามาใส่ บางคนตะโกนเลือกเขาอีกฝ่ายตะโกนอย่าทิ้งเจ้าบ่าว ห้องจัดเลี้ยงที่ควรเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุขบัดนี้กลายเป็นเวทีแห่งการต่อสู้ที่ใครๆไม่อาจคาดเดาผลลัพธ์ เจ้าสาวตัวสั่นมือข้างหนึ่งถูกตรึงไว้ด้วยแรงบีบที่เจ็บปวด อีกข้างหนึ่งถูกโอบด้วยพลังที่ดึงดูดอย่างไม่อาจต้านทาน เสียงหัวใจเธอเต้นรัวจนแทบแตกเป็นเสียงเสียง ริมฝีปากเริ่มขยับอีกครั้งและครั้งนี้เสียงเริ่มดังขึ้น ทุกคนเงียบกริบรอเพียงถ้อยคำที่กำลังจะเปลี่ยนทั้งชีวิตของเธอและอาจเปลี่ยนชะตากรรมของทุกคนในห้องนั้นไปตลอดกาล ฉัน เสียงเจ้าสาวสั่นเครือหลุดออกมาเหมือนกระซิบแต่กลับก้องสะท้อนไปทั่วทั้งห้องที่เงียบงัน ทุกคู่สายตาจับจ้องมาที่เธอไม่มีใครแม้แต่คนเดียวกล้าหายใจแรงเกินไปราวกับเกรงว่าจะทำให้ช่วงเวลานี้แตกสลาย เจ้าบ่าวบีบข้อมือเธอแน่นขึ้นอีกความร้อนแรงจากฝ่ามือเขาส่งผ่านเข้ามาจนเจ็บปวดเหมือนถูกกดด้วยเหล็กร้อน เธอสะดุ้งเผลอร้องออกมาแผ่วๆแขกหลายคนอุทานด้วยความตกใจ มหาเศรษฐีขยับตัวทันทีสายตาแข็งกร้าวดุจคมดาบมืออีกข้างยื่นเข้ามากั้นระหว่างเธอกับเจ้าบ่าว แรงปะทะของสายตาทั้งสองฝ่ายทำให้บรรยากาศขึงตึงราวกับจะระเบิดออกทุกเมื่อ ปล่อยเธอเดี๋ยวนี้เสียงมหาเศรษฐีดังทุ้มและหนักแน่น ดังก้องเหมือนคำสั่งที่ไม่อาจปฏิเสธ เจ้าบ่าวกัดฟันแน่นจนกรามสั่นแววตาเต็มไปด้วยความคลั่งแค้นปนสิ้นหวัง เธอเป็นของฉันตั้งแต่วันนี้ไม่มีใครมีสิทธิ์มาพรากไป คำพูดนั้นสะท้อนก้องราวกับคำสาปที่กักขังเธอมานานหลายปี เจ้าสาวตัวสั่นน้ำตาไหลพรากลงมาไม่หยุดเธอหอบหายใจติดขัดความอึดอัดบีบรัดหน้าอกจนแทบขาดใจ เสียงรอบกายเริ่มกลายเป็นเสียงมัวมัวไม่ชัดเจนเหมือนทุกอย่างถูกดึงห่างออกไป แต่ในท่ามกลางความพร่ามัวนั้นสายตาคมเข้มของมหาเศรษฐียังคงชัดเจนดึงดูดให้เธอมองไม่วางตา มือที่โอบเธอไว้มั่นคงและอุ่นราวกับจะปกป้องเธอจากทุกสิ่ง กลิ่นน้ำหอมของเขาอวนเข้ามาแทนที่กลิ่นกุหลาบที่ชวนเวียนหัว มันเป็นกลิ่นที่ทำให้เธอรู้สึกว่าหลุดพ้นจากความมืดมน แขกบางคนเริ่มตะโกนเสียงดังพอได้แล้วบางคนกลับยืนถ่ายคลิปต่อไปด้วยตาเบิกกว้าง ความวุ่นวายกลายเป็นเสียงอื้ออึงแต่แกนกลางของเหตุการณ์กลับนิ่งงันเหลือเพียงเจ้าสาวที่ถูกบีบคั้นให้ต้องเลือก ข้อมือที่เจ็บปวดจากเจ้าบ่าวบีบรัดกับมือที่อบอุ่นและมั่นคงจากมหาเศรษฐี หัวใจเธอสั่นระรัวจนแทบระเบิดริมฝีปากเริ่มขยับอีกครั้ง ฉันไม่เสียงนั้นหลุดออกมาเบาแต่หนักแน่นจนทุกคนตะลึง แขกทั้งห้องนิ่งงันหัวใจทุกคนหยุดเต้นไปชั่วขณะ เจ้าบ่าวชะงักดวงตาเบิกกว้างราวกับถูกฟ้าผ่าลงตรงหน้า มือของเขาคลายออกเพียงเล็กน้อยแต่ยังไม่ยอมปล่อย มหาเศรษฐีก้าวเข้ามาอีกก้าวเงาของเขาบดบังทุกสิ่งรอบข้าง พูดออกมาให้ชัดเสียงทุ้มของเขาเร้าเร่งมั่นคงและแข็งแรง เจ้าสาวหลับตาลงสูดลมหายใจลึกความเงียบในห้องราวกับจะระเบิดออกเป็นเสียงเสียง เมื่อเธอค่อยๆเปิดตาขึ้นอีกครั้งแววตาของเธอเปล่งประกายสั่นไหวเต็มไปด้วยความกลัวและความกล้าผสมกัน ทุกคนรอฟังคำถัดไปที่จะเป็นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางงานแต่งที่ไม่อาจหวนกลับ ริมฝีปากเจ้าสาวเริ่มขยับอีกครั้งเสียงสั่นพร่าหลุดออกมาเหมือนเสียงกระซิบในความเงียบ ฉันไม่อาจ เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ทุกคนในห้องกลับได้ยินชัดเจนราวกับมันสะท้อนจากผนังห้องทั้งสี่ด้าน แขกบางคนถึงกับยกมือปิดปากน้ำตาเอ่อในดวงตาโดยไม่รู้ตัว เจ้าบ่าวเบิกตากว้างเหมือนถูกกระชากวิญญาณออกจากร่างใบหน้าของเขาแดงก่ำเส้นเลือดปูดขึ้นบนขมับ เขาตะโกนออกมาเสียงแตกพร่าเธอจะกล้าทำแบบนี้กับฉันได้อย่างไร เสียงนั้นดังสะท้อนจนเครื่องแก้วบนโต๊ะสั่นไหว เจ้าสาวตัวสั่นน้ำตาไหลรินลงมาจนช่อดอกไม้ในมือเปียกชุ่ม มือของมหาเศรษฐีโอบประคองไว้แน่นขึ้นร่างสูงใหญ่ของเขายืนขวางตรงหน้าเหมือนกำแพงที่ไม่มีใครกล้าทำลาย เพราะเธอไม่ใช่สิ่งของของใครเสียงทุ้มหนักแน่นดังก้องราวกับตัดผ่านความมืดและพันธนาการที่มองไม่เห็น แขกทั้งห้องถึงกับเงียบกริบความเงียบนี้หนักหน่วงเสียจนแม้แต่เสียงลมหายใจก็ชัดเจน เจ้าสาวหอบหายใจแรงดวงตาสั่นระริกเหมือนเปลวไฟที่กำลังจะดับแต่กลับถูกจุดขึ้นมาใหม่ ความทรงจำแวบเข้ามาในหัวเธอเห็นภาพคืนที่ต้องอดทนต่อคำพูดกดขี่เห็นภาพวันที่ยิ้มทั้งน้ำตาเพื่อปกปิดความเจ็บปวด หัวใจเธอราวกับถูกกรีดเปิดออกมาอีกครั้ง และในวินาทีนั้นเธอรู้สึกถึงอิสรภาพที่กำลังยื่นมาอยู่ตรงหน้า เสียงซุบซิบของแขกเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง เธอจะเลือกใครกันแน่ นี่มันเกิดอะไรขึ้น พระเจ้าเหมือนละครที่เกิดขึ้นจริงตรงหน้า ไฟระยิบระยับบนเพดานสะท้อนในดวงตาที่เต็มไปด้วยน้ำตาของเธอ เจ้าบ่าวก้าวเข้ามาอีกครั้งมือยังคงพยายามดึงเธอกลับไป แต่เจ้าสาวสะบัดแขนออกอย่างแรงจนหลุด เสียงฝีเท้าของแขกบางคนดังขึ้นเมื่อพวกเขาถอยหลังด้วยความตกใจ เจ้าสาวก้าวถอยหลังไปยืนระหว่างแสงไฟที่ส่องตรงลงมาใบหน้าที่เปียกชื้นด้วยน้ำตากลับดูชัดเจนและงดงามกว่าที่เคย ริมฝีปากเธอสั่นอีกครั้งก่อนเปล่งคำออกมาชัดเจนกว่าครั้งไหนๆฉันไม่ใช่ของใครทั้งนั้น เสียงนั้นดังสะท้อนก้องเหมือนสายฟ้าที่ฟาดกลางงาน ทั้งห้องเงียบงันแขกทุกคนแข็งทื่อราวกับรูปปั้น เจ้าบ่าวยืนนิ่งร่างกายสั่นสะท้านเหมือนโลกทั้งใบพังทลายลงตรงหน้า มหาเศรษฐีจ้องมองเธอดวงตาคมลึกวาววับเต็มไปด้วยบางสิ่งที่ไม่มีใครคาดเดาได้ บรรยากาศหนาวเย็นจับขั้วหัวใจราวกับทั้งห้องกำลังรอว่าเธอจะก้าวต่อไปในทิศทางใด และทุกคนรู้ว่าไม่ว่าคำพูดหรือการตัดสินใจถัดไปของเจ้าสาวคืออะไรมันจะเป็นไฟลุกโชนที่เผาเผาทุกสิ่งให้เปลี่ยนไปตลอดกาล เสียงสะอื้นเบาๆของเจ้าสาวยังคงสะท้อนในห้องที่เงียบกริบ ไม่มีเสียงดนตรีไม่มีเสียงหัวเราะมีเพียงหัวใจที่เต้นแรงของทุกคนที่อยู่ตรงนั้น แขกบางคนยกมือทาบอกบางคนหลบตาเพราะไม่กล้าเผชิญกับภาพตรงหน้า เจ้าบ่าวยืนนิ่งเหมือนถูกฟ้าผ่าลงกลางอกใบหน้าแดงก่ำและดวงตาแดงฉาน เขาก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าวร่างกายสั่นสะท้านแต่ทันใดนั้นกลับพุ่งเข้ามาข้างหน้าอีกครั้งราวกับสัญชาตญาณสุดท้ายที่พยายามยึดสิ่งที่กำลังจะสูญเสีย มือของเขาพุ่งมาหาเจ้าสาวแต่กลับถูกมหาเศรษฐีคว้าไว้ก่อน แรงกระแทกทำให้เกิดเสียงดังสนั่นจนแขกหลายคนร้องอุทาน ดวงตาของมหาเศรษฐีแข็งกร้าวเงาร่างสูงใหญ่บดบังทุกทางที่เจ้าบ่าวพยายามจะเข้าถึงเธอ เธอเลือกแล้วน้ำเสียงทุ้มต่ำหนักแน่นกดทับอากาศรอบข้าง เจ้าสาวสถานเมื่อได้ยินคำพูดนั้นแม้เธอไม่ได้เอ่ยชื่อแต่คำพูดที่หลุดออกจากริมฝีปากเมื่อครู่คือการปลดปล่อยพันธนาการทั้งหมด เจ้าบ่าวกัดฟันจนเลือดซึมจากริมฝีปากเส้นเลือดบนขมับเต้นแรง ไม่เธอคือเจ้าสาวของฉันเธอต้องอยู่กับฉันเขาตะโกนสุดเสียงเสียงนั้นสั่นไหวด้วยความสิ้นหวังและบ้าคลั่ง แขกหลายคนเริ่มขยับถอยห่างบางคนถึงกับร้องไห้เพราะรับแรงกดดันไม่ไหว เสียงแฟลชจากกล้องยังดังอยู่แต่กลายเป็นเหมือนเสียงฟ้าผ่าที่ตอกย้ำความจริงที่ไม่อาจปิดบัง เจ้าสาวก้มหน้าลงหยดน้ำตาหล่นกระทบช่อดอกไม้จนกลีบกุหลาบเปียกชุ่ม เธอยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาสูดลมหายใจลึกความกลัวที่กักขังมานานเริ่มถูกแทนที่ด้วยบางสิ่งที่ชัดเจนกว่าเดิม แสงไฟบนเพดานสะท้อนในดวงตาเธอราวกับเปลวไฟที่ถูกจุดขึ้นใหม่ เธอก้าวออกจากเงื้อมมือของเจ้าบ่าวและขยับไปยืนใกล้มหาเศรษฐีโดยไม่ลังเล เสียงอื้ออึงดังขึ้นทันทีแขกหลายคนอ้าปากค้างบางคนถึงกับยกมือปิดหน้า เจ้าบ่าวทรุดลงกับพื้นเข่ากระแทกพื้นเสียงดังร่างกายสั่นระริก เสียงสะอื้นอย่างควบคุมไม่ได้หลุดออกมาจากลำคอเขาส่ายหน้าช้าๆน้ำตาไหลออกมาจนใบหน้าเปรอะเปื้อน ไม่จริงเธอจะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้ เสียงนั้นแตกพร่าและเจ็บปวดจนแทงทะลุหัวใจคนฟัง เจ้าสาวหลับตาลงน้ำตายังไหลไม่หยุดแต่ใบหน้าของเธอกลับสงบนิ่งขึ้น มือของมหาเศรษฐีแตะลงบนไหล่เธออย่างมั่นคง สายตาของเขาจ้องตรงไปยังเจ้าบ่าวที่คุกเข่าอยู่กับพื้น ทั้งห้องนิ่งงันราวกับเวลาถูกหยุดเอาไว้ตรงนี้เพื่อรอถ้อยคำหรือการกระทำครั้งถัดไปที่จะเป็นตัวตัดสินว่าทุกชีวิตในงานแต่งงานครั้งนี้จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดตลอดกาล ลมหายใจของทุกคนในห้องเหมือนหยุดชะงัก เสียงนาฬิกาที่แขวนอยู่บนผนังดังติ๊กต่อก้องกังวานราวกับจะตอกย้ำช่วงเวลาที่ไม่มีใครอยากเผชิญ เจ้าบ่าวยังคงทรุดอยู่กับพื้นเขามองขึ้นไปที่หญิงสาวด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยทั้งความรักความโกรธและความสิ้นหวัง มือสั่นเทาของเขายื่นออกไปแต่กลับไม่สามารถแตะต้องเธอได้อีก เจ้าสาวยืนอยู่ข้างมหาเศรษฐีร่างเล็กของเธอเปรียบเสมือนเงาที่ได้รับการคุ้มครองจากกำแพงอันใหญ่โต แสงไฟระยิบระยับจากโคมไฟด้านบนสะท้อนลงมาที่ดวงตาของเธอดวงตาที่ครั้งหนึ่งเคยสั่นไหวด้วยความกลัวบัดนี้กลับแฝงไว้ด้วยประกายแห่งการตัดสินใจ มหาเศรษฐีหันหน้ามองฝูงชนเสียงกระซิบกระซาบดังขึ้นราวกับคลื่นซัดเขาก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวเสียงรองเท้าหนังที่กระทบพื้นทำให้ห้องเงียบสนิทอีกครั้ง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไม่มีใครมีสิทธิ์บังคับเธออีกต่อไปน้ำเสียงของเขาชัดเจนหนักแน่นและทรงพลัง แขกหลายคนเบิกตากว้างหัวใจเต้นระส่ำราวกับไม่อยากเชื่อว่านี่คือคำพูดที่ได้ยินจริงๆเจ้าบ่าวตะโกนลั่นเสียงสะท้อนดังก้องไปทั่วห้องโถงแกไม่มีสิทธิ์มาพรากเธอไปจากฉัน เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความแค้นที่กลายเป็นพลังบ้าคลั่ง เขาพยายามยันตัวขึ้นแต่ขาทั้งสองกลับสั่นจนแทบรับน้ำหนักไม่ได้ร่างของเขาโอนเอ็นก่อนจะลุกขึ้นอย่างเชื่องช้า ทุกสายตามองไปที่เขาอย่างระแวดระวังบางคนถึงกับเอื้อมมือมาจับแขนเพื่อนข้างๆราวกับกลัวว่าจะเกิดเรื่องร้ายแรง เจ้าสาวกำชับมือแน่นกับชายเสื้อของมหาเศรษฐีหัวใจเธอเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกจากอกแต่ในขณะเดียวกันกลับมีความอบอุ่นแผ่วเบาที่ไหลเวียนเข้ามาแทนที่ความสิ้นหวัง เสียงดนตรีจากวงออเคสตราที่ถูกปล่อยค้างไว้ตั้งแต่ต้นยังคงก้องอยู่ในอากาศคลอไปกับเสียงลมหายใจที่เร่งรีบของทุกคน เจ้าบ่าวก้าวเข้ามาใกล้อีกครั้งดวงตาแดงฉานเหมือนสัตว์ป่าที่ถูกล่า มหาเศรษฐีไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียวใบหน้าของเขาเย็นชาแต่แฝงด้วยอำนาจที่ทำให้ใครก็ตามไม่กล้าเข้าใกล้ สายตาทั้งสองคู่ปะทะกันกลางห้องราวกับดาบที่ส่องประกายท่ามกลางเปลวเพลิง บรรยากาศในห้องอึดอัดจนแทบไม่มีใครหายใจได้ถนัด แม้แต่เสียงแฟลชกล้องที่เคยดังอย่างต่อเนื่องก็เงียบลงไปเหลือเพียงเสียงหัวใจของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ที่ดังประสานกันราวกับกลองศึกก่อนการปะทะ เจ้าสาวยกสายตามองทั้งสองคนน้ำตายังคลอเบ้าแต่ในแววตานั้นกลับมีบางสิ่งที่แตกต่างออกไป เธอรู้ว่าช่วงเวลาต่อจากนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ตัดสินชะตาชีวิตของทุกคนไม่ใช่เพียงแค่เธอแต่รวมถึงผู้ที่ยืนอยู่ตรงหน้าและคนทั้งห้องที่กำลังจับตามองทุกการเคลื่อนไหวอย่างไม่กระพริบตา เสียงหายใจแรงของเจ้าบ่าวดังสะท้อนชัดในความเงียบ เส้นเลือดบนขมับเต้นแรงเหมือนจะระเบิดออกมา เขามองเจ้าสาวด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถามและการทรยศ เราผ่านอะไรมาด้วยกันเธอลืมไปแล้วหรือเสียงของเขาสั่นแต่ยังแฝงความแข็งกร้าว เจ้าสาวเม้มริมฝีปากแน่นมือสั่นระริกแต่ก็ไม่ก้าวกลับไป น้ำตาที่คลอเบ้าเริ่มไหลอาบแก้มทีละหยดเหมือนจะตอบแทนคำพูดของเขาโดยไม่ต้องออกเสียง มหาเศรษฐียังคงยืนตรงร่างสูงของเขาปิดบังเธอไว้ราวกับเกราะกำบัง เขาไม่ได้หันไปมองเธอแต่คำพูดของเขากลับมีพลังที่เหมือนเอื้อมถึงหัวใจเธอโดยตรง ความรักที่แท้จริงไม่ใช่การบังคับไม่ใช่การกักขัง เสียงนั้นทุ้มต่ำและชัดเจน ดังก้องไปทั่วทั้งห้องโถง แขกหลายคนก้มหน้าลงบางคนแอบพยักหน้าบางคนกระซิบกับคนข้างๆว่าเรื่องที่เห็นตรงหน้านี้คือความจริงที่ไม่เคยมีใครกล้าเอ่ย เจ้าบ่าวกัดฟันจนเลือดซึมเขาก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าว แกมีทุกอย่างอยู่แล้วแต่ฉันมีแค่เธอเขาตะโกนสุดเสียงน้ำเสียงนั้นเหมือนสัตว์บาดเจ็บที่ไม่ยอมปล่อยสิ่งสุดท้ายในชีวิตไป เจ้าสาวสะดุ้งน้ำตาไหลพรากแต่หัวใจกลับเต้นแรงกว่าที่เคย ในวินาทีนั้นเธอรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่ก่อเกิดขึ้นข้างใน เสียงรองเท้าของแขกบางคนขยับถอยหลังหวั่นเกรงว่าการปะทะกำลังจะเกิดขึ้นตรงหน้า แสงไฟที่สะท้อนจากเพดานส่องลงบนเจ้าสาวทำให้เธอดูโดดเด่นราวกับอยู่ท่ามกลางเวทีใหญ่ ทุกสายตาจับจ้องที่เธอไม่ใช่ที่มหาเศรษฐีหรือเจ้าบ่าวแต่เป็นเธอเพียงคนเดียว เจ้าสาวสูดหายใจลึกริมฝีปากสั่นน้อยๆก่อนจะเปล่งเสียงออกมา เสียงของเธอไม่ดังนักแต่กลับชัดเจนพอที่จะทำให้ทั้งห้องเงียบกริบ ฉันไม่ใช่ของใคร ทุกคนอ้าปากค้างแขกบางคนถึงกับปล่อยแก้วหล่นลงกับพื้นจนเสียงแตกดังสะท้อน เจ้าบ่าวชะงักไปทันทีดวงตาเบิกกว้างเหมือนถูกแทงตรงกลางอก มหาเศรษฐีหันหน้ามองเธอครั้งแรกดวงตาของเขานิ่งสงบแต่ภายในเต็มไปด้วยแสงไฟแห่งความเคารพ บรรยากาศในห้องตึงเครียดมากขึ้นเสียงหัวใจของทุกคนประสานกันจนเหมือนกลองศึกที่กำลังจะระเบิด เจ้าสาวก้าวออกมาข้างหน้าก้าวเพียงเล็กน้อยแต่หนักแน่นจนทุกสายตาไม่อาจละไปได้ เธอกำลังจะพูดสิ่งที่เปลี่ยนทุกอย่างตลอดกาลและไม่มีใครคาดเดาได้ว่าคำพูดต่อจากนี้จะนำพาทุกชีวิตไปสู่จุดจบแบบใด เจ้าสาวยืนตรงกลางห้องโถงเหมือนเป็นศูนย์กลางของทุกสายตา เสียงหัวใจของเธอดังชัดเจนในหูตนเองคล้ายกลองที่ถูกตีซ้ำๆรัวแรงไม่หยุด เธอรู้ว่าคำพูดต่อไปนี้ไม่เพียงจะเปลี่ยนชีวิตของเธอแต่ยังจะเปลี่ยนทุกอย่างที่อยู่รอบตัว แขกทั้งงานต่างเงียบงันจนได้ยินเสียงหายใจของกันและกันบรรยากาศหนาหนักราวกับอากาศกำลังถูกบีบอัดให้เล็กลง เจ้าบ่าวยืนนิ่งเหมือนรูปปั้นใบหน้าซีดเผือดจนแทบไม่เหลือสีเลือดดวงตาของเขาสั่นไหวราวกับหวังว่านี่คือฝันร้ายที่จะตื่นขึ้นได้ มหาเศรษฐีขยับกายเล็กน้อยสายตาของเขาจับจ้องเจ้าสาวด้วยความมั่นคงเงาร่างใหญ่ของเขาเปรียบเสมือนกำแพงที่ปกป้องอยู่เบื้องหลังแต่ไม่ก้าวล้ำมาข้างหน้าเขาเลือกให้เธอเป็นคนกำหนดเส้นทางด้วยตนเอง เจ้าสาวเงยหน้าขึ้นแสงไฟระยิบจากโคมระย้าส่องลงมาที่แก้มที่ยังเปียกชื้นจากน้ำตาแต่ดวงตากลับวาววับราวกับประกายไฟที่เพิ่งถูกจุด เสียงของเธอดังออกมาอีกครั้งคราวนี้มั่นคงกว่าครั้งก่อน ฉันทนมาตลอดฉันยอมมาตลอด เพราะคิดว่าความรักคือการเสียสละแต่วันนี้ฉันเข้าใจแล้วความรักไม่ใช่โซ่ตรวนที่พันธนาการไว้ เสียงสะท้อนก้องไปทั่วห้องแขกหลายคนถึงกับยกมือขึ้นปิดปากด้วยความตกใจ เจ้าบ่าวส่ายหัวช้าๆน้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว ไม่เธอพูดแบบนี้ได้ยังไงหลังจากที่ฉันหลังจากที่เราผ่านมาด้วยกันเสียงของเขาแตกพร่าเหมือนแก้วที่กำลังร้าว เจ้าสาวหันไปมองเขาโดยตรงแววตาเต็มไปด้วยความเศร้าแต่ก็แฝงความแน่วแน่ สิ่งที่เราผ่านมามันไม่ใช่ความรักแต่มันคือการกักขังมันคือความกลัวที่ฉันถูกบังคับให้เรียกว่าความผูกพัน คำพูดนั้นเหมือนมีดที่กรีดลึกลงกลางหัวใจของเจ้าบ่าว เขาทรุดลงอีกครั้งมือทั้งสองกำแน่นกับพื้นเหมือนพยายามยึดสิ่งที่กำลังแตกสลาย มหาเศรษฐีในที่สุดก็ย่างเท้าเข้ามาใกล้แต่ไม่ได้จับแขนเธอไม่ได้โอบกอดเพียงยืนข้างๆราวกับเป็นสัญญาณว่าเขาอยู่ตรงนี้เพื่อปกป้องแต่ไม่ใช่เพื่อครอบครอง สายตาของแขกทุกคู่เต็มไปด้วยความตื่นตระหนกและความอยากรู้ว่าจะเกิดอะไรต่อไป แสงไฟในห้องโถงส่องสะท้อนประกายระยิบระยับเหมือนจะเต้นตามหัวใจของผู้คน ความเงียบถามลงมาหนักยิ่งกว่าพายุร้ายทุกอย่างรอเพียงการตัดสินใจครั้งต่อไปของเจ้าสาวที่จะกลายเป็นประโยคชี้ชะตาไม่เพียงแค่เธอแต่รวมถึงผู้ชายสองคนที่ยืนอยู่เบื้องหน้าและแขกทั้งห้องที่ยังจับจ้องโดยไม่แม้แต่จะกระพริบตา เสียงหัวใจของทุกคนในห้องยังคงเต้นแรงแต่สายตาทุกคู่จ้องมาที่เจ้าสาวผู้ยืนอยู่กลางเวทีอย่างสงบนิ่ง เธอสูดลมหายใจลึกน้ำตาที่ยังคลอเบ้าค่อยๆแห้งไปแทนที่ด้วยรอยยิ้มบางที่เต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว วันนี้ฉันจะไม่ร้องไห้อีกต่อไปเธอพูดด้วยเสียงมั่นคง แขกทั้งห้องเงียบกริบราวกับรอคอยคำตัดสินครั้งสุดท้าย เจ้าสาวก้าวไปข้างหน้าหันมองเจ้าบ่าวที่คุกเข่าอยู่กับพื้นแววตาของเธอเต็มไปด้วยความเมตตาแต่ก็หนักแน่น ฉันขอโทษแต่ฉันขอเลือกเส้นทางของฉันเอง คำพูดนั้นทำให้เจ้าบ่าวทรุดตัวลงต่ำกว่าเดิมเสียงสะอื้นดังสะท้อนในอกของเขา เจ้าสาวหันไปทางมหาเศรษฐีเขายื่นมือออกมาโดยไม่เร่งเร้าแววตาของเขามั่นคงและอ่อนโยน เธอยื่นมือไปจับมือเขาช้าๆแต่ชัดเจน เสียงอื้ออึงจากแขกดังขึ้นทันทีแต่ก็ถูกกลบด้วยเสียงปรบมือจากกลุ่มเล็กๆที่ค่อยๆขยายไปทั่วทั้งห้อง เจ้าสาวยืนเคียงข้างมหาเศรษฐีด้วยหัวใจที่เป็นอิสระราวกับนกที่หลุดพ้นจากกรง แสงจากโคมระยัสประกายลงมาที่ทั้งสองคนราวกับส่องทางให้กับจุดเริ่มต้นใหม่ แม้เส้นทางที่รออยู่ข้างหน้าจะยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ในวินาทีนั้นเธอได้ตัดสินใจแล้ว ตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตตามหัวใจของตนเองและไม่ยอมให้ใครมากำหนดชะตาชีวิตแทนอีกต่อไป เสียงดนตรีแผ่วเบาค่อยๆดังขึ้นอีกครั้งกลายเป็นบทสรุปที่อ่อนโยนให้กับเรื่องราวที่เต็มไปด้วยน้ำตาความกลัวและในที่สุดอิสรภาพที่แท้จริงของเจ้าสาวก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว